เจ้าของกิจการค่ะ อายุ สี่สิบสาม มีภาวะท้องผูกเรื้อรังมานาน สิบ ปี มีกลิ่นทั่วร่างกายนะคะ กลิ่นปาก กลิ่นตัว กลิ่นที่ออกจากของเสียต่างๆ ลองมาฟังว่าที่ผ่านมาน้องนีแก้ไขปัญหายังไง เคยผ่านอะไรมาบ้าง แล้ววันนี้ทำไมถึงดีขึ้น
ท้องผูกนานมากเป็นสิบสิบปีค่ะเคยมีสูงสุดเจ็ดวันด้วยถ่ายยากถ่ายแข็งอุจจาระแข็งมีกลิ่นตัวเปรี้ยวมีกลิ่นปากร่างกายอึดอัดสามสิบนาทีก็แล้วสี่สิบนาทีก็แล้วเบ่งหน้าดำหน้าแดงสิ่งที่ได้ออกมาก็เป็นเม็ดเหมือนก้อนหินเหมือนอุจจาระแพ้อะไรนะคะเราจะไม่ใช้ยาดีท็อกหรือว่าใช้สวนการที่เราจะใช้ธรรมชาติมาเข้ามาช่วยเนี่ยมันต้องรอได้อะมันไม่ใช่ยาไงคะมันไม่สามารถจะทำให้เราหายภายในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้สิ่งสำคัญใจเราแข็งไว้นิดนึงนะคะการที่เราไม่เลี้ยวเราจะเจ็บตัวน้อยค่ะเราจงเชื่อมั่นนะคะว่าธรรมชาติมันฟื้นฟูธรรมชาติได้อยู่แล้วปัจจุบันนี้คือเราไม่เสียใจเลยที่เรารอ
อืม ค่ะ
ด้วยตัวนี้เองนะคะมีปัญหาเรื่องท้องผูกนานมากเป็นสิบสิบปีค่ะการที่เราถ่ายยากถ่ายแข็งอุจจาระแข็ง มีกลิ่นตัวเปรี้ยวมีกลิ่นปากแล้วก็ร่างกายอึดอัดอ่ะคือมันมาหมดอ่ะมันมาครบอะค่ะคนปกติถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถ่ายทุกวันแต่วันเว้นวันก็ยังดีใช่ไหมคะแต่ของเราเนี่ย
แต่น้องนีนี่
หนึ่งอาทิตย์ค่ะหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันเคยเคยมีสูงสุดเจ็ดวันด้วยค่ะคนปกติอาจจะถ่ายแบบสิบ
อาทิตย์ เจ็ดวัน
สิบห้านาทีเรียบร้อยแต่ของเราไม่ค่ะสามสิบนาทีก็แล้วสี่สิบนาทีก็แล้วเบ่งหน้าดำหน้าแดงสิ่งที่ได้ออกมาก็เป็นเม็ดเหมือนก้อนหินเหมือนอุจจาระแพ้อะไรนะคะอ่ะทีนี้ทำยังไงล่ะเราจะแบบหาโดยที่เราจะไม่ใช้ยาเลยมาเจอผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นธรรมชาติอะค่ะคือคิดว่าผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ของร่างกายหรือว่าธรรมชาติมนุษย์มากที่สุดแล้วอะค่ะมันน่าจะเป็นระยะยาวได้มากกว่าการที่เราจะเลี้ยว
ค่ะ
<laughs> ไปทานยาหรือว่าจะไปดีท็อกหรือว่าจะไปใช้สวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เราจะใช้ธรรมชาติมาเข้ามาช่วยเนี่ยมันต้องรอได้อะ
โอ้นี่นะครับคำแรกคำว่าต้องไม่เลี้ยวนะครับต้องไม่เลี้ยวสองมันต้องมีคำว่ารอได้นะครับรอได้
ใช่ค่ะมันต้องรอได้ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ยาไงคะมันไม่สามารถจะทำให้เราหายภายในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ใจเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญใจเราแข็งไว้นิดนึงนะคะการที่เราไม่เลี้ยวเราจะเจ็บตัวน้อยค่ะคือเชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยอยากหายและอยากเห็นผลนะคะเราจงเชื่อมั่นนะคะว่าธรรมชาติมันฟื้นฟูธรรมชาติได้อยู่แล้วแต่ว่าจะช้าจะเร็วก็ มันเหมือนแบบอยู่กับที่ตัวบุคคลน่ะนะคะอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเร็วนะคะนี่ก็ใช้เวลาเป็นแบบเป็นกระปุกนะคะกว่าจะแบบกว่าจะทุกวันนี้จะถ่ายออกมาที่แบบว่าเป็นแบบสีเอ่อใช่ <laughs> เป็นลำสวยงามหรือว่าเป็นแบบ
อ่า เป็นลำสวยงามต่อกันนะ
ใช่
แล้วก็นิ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะคือปัจจุบันนี้คือแบบว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เสียใจเลยที่เรารอการใช้ดีท็อกอะถ้าคนเคยใช้จะรู้ค่ะปวดท้องท้องบิดแล้วก็ขับถ่ายไม่
ท้องบีบ
ขับถ่ายคือมันผิดปกติอะค่ะคือจริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ใช่เป็นไปในธรรมชาตินะคะเพราะธรรมชาติคนเรามันมันไม่ต้องใช้ตัวช่วยในการดีท็อกอะค่ะ การที่เราจะใช้ธรรมชาติเข้ามาช่วยเนี่ยมันต้องรอได้อะจะช้าจะเร็วก็อยู่กับที่ตัวบุคคลน่ะนะคะเราจงเชื่อมั่นนะคะว่าธรรมชาติมันฟื้นฟูธรรมชาติได้อยู่แล้ว